คือเราก็หาเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังอะนะ ก็ไปถามกับเพื่อนๆหลายๆคน เพื่อนหลายๆคนก็พูดมาคำเดียวว่า ก็เรื่องของพ่อมึงสิ เรื่องราวที่จะมาเล่าให้ฟังวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อเราเอง คือเห็นว่าวันนี้เป็นวันที่14 เมษายนเป็นวันครอบครัว เราก็เลย อยากเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ย้อนกลับไปประมาณเมื่อ20กว่าปีที่แล้วเนี่ย ช่วงนั้นนะผมอายุประมาณ 15-16 ปี คือพ่อผมเสียที่บ้านด้วย แล้วเราก็แบบนึกออกไหมอารมณ์เหมือนเรา 14-15 แล้วตื่นมาแล้วรู้ว่าพ่อเราเสีย ต้องเล่าให้ฟังงี้ก่อนว่า ห้องที่ผมอยู่ที่บ้านหลังนั้นนะคือเปิดประตูห้องเข้าไปเนี่ย ซ้ายมือจะเป็นผมกับน้อง นอน มีเตียงหนึ่งเตียงผมกับน้องนอน ขวามือเนี่ย ก็จะเป็นประตูคอนเน็กก็ไปอีกห้องหนึ่งเป็นห้องเล็ก คือพ่อกับแม่เขานอน ก็คือพ่อผมเสียในห้องนั้น ที่บ้านก็เลยโทรเรียกปอเต็กตึงมา คือภาพที่เห็นเนี่ย เราเห็นพ่อเราเสียนะ แล้วก็ตกใจประมาณนึงแล้ว อารมณ์ตอนนั้นน่าจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบมันจุกอะจุกในอกอะ หายใจไม่ทั่วท้องอะ อยากจะร้องไห้ก็จะร้องดีไหม มันมีคำถามในใจว่าร้องไปแล้วจะโอเคไหม ต้องเข้มแข็งนะ ลูกชายนะ อะไรเงี้ยมัน คือมันร้องไม่ออกเว้ย นอกจากร้องให้เรื่องทั้งหมดมันคลี่คลายก่อนแล้วค่อยว่ากันว่าจะเอายังไงต่อชีวิต เรื่องราวเป็นอย่างนี้ คือเมื่อปอเต็กตึงมาถึงเขาก็แบบเข้ามาปั๊มรอยนิ้วมือ ผมเห็นหมดนะ ปั๊มรอยนิ้วมือ ปั๊ม แล้วนิ้วมือเสร็จก็กำลังจะห่อ พ่อผมด้วยผ้าขาวนะ เขาก็ถามเลย ไหนใครลูกชาย ไหนลูกชายลูกชายเขาอยู่ไหน ลูกชายผู้ตายอยู่ไหน เราก็บอกผมเองครับ มึงกลัวพ่อมึงไหมเนี่ย พ่อมึงเขาตายนะ มึงกลัวไหมเนี่ย ถามเด็กอายุ15เด็กปะวะไม่รู้จะให้ผมตอบว่าไงคำตอบที่เขาอยากได้คืออะไร ผมก็เลยแบบส่ายหัวไปใช่พอผมส่ายหัวไปว่าไม่กลัวเนี่ย ปอตึงก็เลยบอกว่า ดีแล้วที่ไม่กลัว นี่พ่อมึงนะมึงจะไปกลัวทำไม ถ้ากลัวเนี่ย คนโบราณเขาบอกว่าเอาเท้าพ่อมึงเนี่ยเหยียบหน้าอกมึง ดีนะมึงไม่กลัว เราคิดในใจ เฮ้ยจริงป่าวเนี่ย อำมันเนี่ยแกล้งมันเนี่ย เราไม่ได้กลัวนะ แต่เรารู้สึกแบบมัน คือเข้าใจป่ะ ไอ้ก่อนที่เขาจะเป็นก่อนที่เขาจะเสียชีวิตอะก็คือพ่อลูกแหละ แต่พอเสียชีวิตไปอะ มันมีนิดนึงอะแบบ เอ๊ะเอ๊ะอะไรเงี้ย เรื่องราวมาผ่านมานานมากแล้วเลยเล่าอะไรแบบนี้ให้เพื่อนๆฟังได้นะ ผมจำได้ว่าคืนแรกที่สวดศพอะกลับมาก็ไม่มีอะไร แต่ว่าข้างบ้านอะได้กลิ่นคล้ายๆว่าพ่อผมเป็นคนชอบดื่มใช่ไหมก็จะมีกลิ่นแอลกอฮอล์ที่ตัวออกมาตามเหงื่อเงี้ย ข้างบ้าน ที่สนิทกัน เขาก็บอกว่าเมื่อคืนพ่อมึงมานะอะไรเงี้ยมาเล่าให้ฟังว่าได้กลิ่นแบบ ได้กลิ่น เหล้าอ่ะคนกินเหล้ามาอะไรเงี้ยเราก็แบบผมคิดในใจกลิ่นพ่อกูนี่กลิ่นอะไรวะอะไรเงี้ยเรื่องราวมันก็แบบ ฟังดูชงนชงนแต่เขาบอกว่ามายังไงยังไงเมื่อคืนพ่อมึงต้องกลับบ้าน แล้วเราเป็นเด็กเราก็แบบแอบกลัวถามว่าตอนนั้นกลัวขนาดที่แบบไม่อยากเจอพ่อไหมไม่เว้ยเราแม่งโคตรอยากเจอเขาเลยอะเพราะว่า ก่อนที่เขาจะตายคืนนั้นเราทะเลาะเขาแล้วเราไม่คุยกับเขาเรากะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกันจำไม่ได้ว่าทะเลาะเรื่องอะไรด้วยนะแต่รู้ว่าเราไม่คุยกับเขาอะ เราแม่งก็เสียใจทุกวันนี้แหละชีวิตแม่งโคตรสั้นเลยพอ จำได้เพราะประมาณ 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นของวันที่2ที่กำลังจะไปวัดน่ะนะกำลังจะเตรียมตัวไปวัด ไปทำไปงานศพพ่อเนี่ย ของคืนที่2เนี่ยเมื่อก่อนมันจะมีโทรศัพท์เป็นโทรศัพท์บ้านเสียงมันกริ๊งกิ้งกิ้งอะไรดังๆหน่อย โทรศัพท์ดังกริ๊งกริ๊ง เราก็หลับ ครับสวัสดีครับขอสายใครครับ เสียงจากปลายสายพูดว่า ทำอะไรอยู่กินอะไรหรือยัง เราก็บอก เอ๊ะอันนี้อะไรเนี่ยทำไม คือบทสนทนาไปแปลกๆอ่ะอยู่ดีก็โพงถามมาเลยว่าทำอะไรอยู่กินอะไรหรือยัง และเสียงนั้นอ่ะ มันคือเสียงพ่อผมอะ ผมก็เอ๊ะอะไรนะครับ เขากดวางมาเลย เราก็มานั่งคิดแบบ เฮ้ยเมื่อกี้มันเสียงพ่อเรานี่หว่า ทำอะไรอยู่ กินอะไรหรือยัง นี่มันคือเสียงพ่อเราเลยนะ พูดให้ใครฟังไม่มีใครเชื่อ โอ้ยเขาโทรผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราบอกไม่ใช่ มันคือเสียงพ่อเว้ย แต่ไม่มีใครเชื่อเราไง พองานศพพ่อผมผ่านไปเนี่ย มันก็มีเรื่องราวต่างๆเข้ามาเยอะเกี่ยวกับพ่อผมเนี่ยแต่มันเรื่องที่จำได้นะมันมีอยู่คืนหนึ่งผมจำได้ว่าผมต้องไปเรียนตอนแต่เช้าเลยเหมือนมันมีอะไรสักอย่างที่โรงเรียนเนี่ยแต่เช้าเลยต้องรีบไป ก็เลยขึ้นไปนอนก่อนข้างล่างเขาก็ยังแบบ กินข้าวดูหนังกันอยู่เสียงดังล่ะ เราก็แบบไม่เราต้องมานอนก่อนอ่ะจำได้ประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้ว ในห้องเนี่ย เปิดประตูไปเนี่ยมันก็จะมีตู้เย็นตู้หนึ่งตั้งอยู่ แล้วผมก็นอนซ้ายมือเป็นเตียงนอนซ้ายมือขวามือเป็นห้องที่พ่อผมเสีย แล้วก็นอนพลิกไปพลิกมา คืออารมณ์เหมือนอยากจะนอนให้หลับแหละ ก็พลิกไปพลิกมา จังหวะที่กำลังจะหลับ ได้เสียงคนเดิน คือห้องมันจะปูด้วยเสื่อน้ำมันจะได้ยินเสียงเหมือนคนเหยียบเสื่อน้ำมันแกรบ แกรบมันจะมีเสียงแบบแกรบ แกรบแกรบ แล้วก็ต่อด้วยเสียงเปิดตู้เย็น พอเปิดตู้เย็นเสร็จได้เสียงคนแบบ กลืนน้ำอะ ผมก็ หูฝาดปะวะอะไรเงี้ย แล้วพ่อผมเป็นคนกลืนน้ำเสียงดังมาก ผมได้ยินเสียงคนกลืนน้ำเลิกเลิกเลิก ผมลืมตามา เพื่อมองไปตรงตามเสียงนั้นนะ ตู้เย็นปิด ไม่มีคน แต่เสียงกลืนน้ำยังได้ยินอยู่ลึกลึกลึก เท่านั้นแหละผมวิ่งลงมาเลย วิ่งลงมาแบบเปิดประตูปุ๊บวิ่ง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 ลงมาปุ๊บนั่งไม่เล่าให้ใครฟังด้วยเงียบ เรื่องที่สามเป็นเรื่องเฉียดตายไม่รู้ว่าพ่อหรือเปล่าหรือใครไม่รู้นะที่ช่วยเราไว้ คือเรื่องเฉียดตายนี้มันเป็นเรื่องที่แบบมีวันนึง ผมเนี่ย ตอนวัยรุ่นเนี่ยก็จะอารมณ์เหมือนแบบ เพื่อนเฮไหนเฮกันก็ไป มันมีอยู่ยุคนั้นนะจำได้ว่า เขาฮิตรถกระป๋องอะถ้าทันกันนะฮะรถกระป๋องเนี่ยก็จะเป็นรถแบบ เป็นรถที่ซื้อมาเป็นกระป๋องใช่ไหม ไอ้รถกระป๋องก็แต่ซื้อมาเป็นกระป๋องแล้วกระป๋องถอดมาก็จะมีรถคันนึงได้ฝากระป๋องเป็นรีโมท แล้วก็ บังคับได้รถบังคับ ยุคนั้นเนี่ยเขา ชอบไปเล่นกันที่ปั๊ม จำได้ว่าปั๊มมันจะปิดประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มอะไรเงี้ย ลานปั๊มมันจะโล่งๆเงี้ยก็เอารถกระป๋องไปเทสกันมืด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  เราด้วยความที่วัยรุ่นติดเพื่อนก็ไปไปไปด้วยไปด้วยตอนนั้นจำได้มีมอเตอร์ไซค์อยู่คันนึง เป็นโนวาแดด ตัวเก่าทำท่อเสียงดังแบบ คือเรียกได้ว่าพอพ่อเสียแล้ว มันทำตัวเหมือนแบบ อยากมีสังคมอ่ะก็คือประชดชีวิตหรือเปล่าไม่รู้นะหรือเป็นแค่ยุคนั้นเป็นวัยรุ่นอ่ะจำได้ว่าไปเทสเล่นเด็กมันก็เล่นเราเพื่อนก็เล่นเล่นกันสนุกแล้วก็แบบ คิดในใจว่ามันสนุกตรงไหนวะตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่สนุกละไอ้รถเทสเหมือนกันเราก็รู้สึกว่า พอลองแล้วมันก็ไม่ชอบ เข้าเรื่องก็คือพอวันนั้นเนี่ย จำได้ว่าเลิกเล่นจากปั๊มประมาณ ตี 2มารถมาแข่งกันน่ะ จบประมาณ ตี 2เนี่ย เราก็ขี่มอไซค์กลับบ้านซึ่งบ้านจาก ปั๊มน้ำมันถึงบ้านเนี่ยประมาณไม่ถึง1 กิโล เพื่อนก็ซ้อนมากับเราคนนึงเราก็ขี่เราคนขี่ แล้วก็ขี่มาออกมาจากปั๊มวืบ เสียงดังๆไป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 ออกมาจากปั๊มท่อรีดจำได้ออกมาจากปั๊มปุ๊บ ก็ขี่มาตามหลังรถอยู่คันนึง น่าจะเป็นจี๊ปรถจี๊ปไอ้จี๊ปคันนี้ มันขับช้าเว้ยไม่รู้ว่ามันขับช้าเพราะว่ามัน กวนประสาทหรือว่าเขาขับช้าอยู่แล้วเราคิดว่าเดี๋ยวก็แซงแล้วกัน แซงขวาเพื่อจะมันเป็นถนนสองเลนไง เราก็กะว่าเดี๋ยวเราจะแซงขวาพอเราออกขวาไป มันมีรถ CRV พุ่งมาเหมือนกัน แล้วในภาพอะตอนนั้นอะ ช่องแกประหว่างสองคันเนี้ย มันแค่นิดเดียวเองอะ มันแค่แบบช่องแบบดูยังไงก็ รถมอไซค์ กับคนสองคน ไม่พ้นอะยังไงก็ไม่พ้นอะแล้วคือภาพตอนนั้นเราจำได้ว่าเรารู้สึกว่า ชน ยังไงกูก็ชน แต่กำลังคิดอยู่ว่าชนแล้วจะลงแบบไหนคิดเลยนะถึงท่าตอนลงว่า คิดยังไงว่ายังไงไม่ผ่านอะแต่เวลาล้มมันจะล้มยังไง เพราะว่า หมวกกันน็อกไม่ใส่ทั้งคู่แล้วแบบจังหวะแซงมันยังไงก็ไม่พ้นอะรูมันนิดเดียวอะสิ่งแรกที่นึกถึงไม่ได้นึกถึงพระหลวงพ่อองค์ใดเลยนึกถึงแค่แบบในใจคิดว่า พ่อช่วยด้วย ยังไม่อยากตายยังไม่อยากเจ็บคิดแค่นี้เลยว่าพ่อช่วยด้วยยังไม่อยากตายไม่อยากเจ็บ คือเหตุการณ์ไอ้ช่วงตรงนั้นอ่ะมันไม่ถึง10 วิด้วย รูมันนิดเดียวอ่ะ ปึ๊บ ผม รอดมาได้ หันไปมองเพื่อนที่ซ้อนหลังมันคือมันหลับตาแล้วอ่ะแล้วมันคิดว่าโหมึงขับรถอะไรมึงเนี่ยกูคิดว่าไม่รอดแล้วอะไรเงี้ย เราก็แบบ กูไม่เห็นอะไรเงี้ยก็แบบ แต่เรารอดอ่ะคือรถไม่ชนแบบรูตรงนั้นน่ะ ยังไงก็ไม่ผ่านไม่พ้นอ่ะ เราก็กลับมาแบบ คือด้วยใจมันยังแบบใจสั่นอยู่มันใจมันอยู่ที่ตุ่มมันแล้วแบบกลับมา โห พ่ออยู่กับเราดีกว่าแล้วคิดแค่นั้นเลยแบบ เพราะว่าเราไม่ได้นึกถึงใครเลยเว้ยเรานึกถึงแต่พ่อเว้ย แล้วคืนนั้นก็ฝัน กลับมานอนแล้วฝันว่า พ่อมาบอกว่า ใช้ชีวิตให้มันดีๆหน่อยนะ ใช้ชีวิตให้มันระวังระวังหน่อยนะอย่าประมาท ที่คลิปนี้หยิบยกเรื่องราวนี้มาเล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่าเห็นว่าวันนี้วันที่เราลงเนี่ยเป็นวันครอบครัววันที่14 เมษายนก็เลยอยากเล่าเรื่องเกี่ยวครอบครัว คือสิ่งหนึ่งที่ถามว่าพ่อตายเสียใจไหมเสียใจแหละทุกคนเด็กทุกคนลูกทุกคนเสียใจหมด แต่สิ่งหนึ่งที่มันเสียใจมากกว่าคือ ทำไมคืนนั้นเราไม่คุยกับพ่อเราวะ เราอคติถือทิฏฐิของตนว่าเอ้ยพรุ่งนี้ค่อยคุยวันนี้เราไม่อยากคุยอ่ะไม่อยากโดนด่าไม่อยากโดนบ่น แล้วพรุ่งนี้ค่อยคุยเนี่ย บางทีมันก็สายไปแล้ว โอ้จบดราม่าแล้วไม่ใช่ผมพูดจากใจจริงนะทุกวันนี้ที่มันติดในใจก็เพราะว่าวันนั้นเราไม่คุยกับพ่อเราแล้วเช้ามา เขาไม่อยู่ให้เราคุยแล้ว โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ